โอ้ หวัดดีครับมื้อนี้ FC ยิ่งมานั่งกินน้ำ
สวัสดีจ้า
ด้วยสวัสดีจ้า
เสียผู้สาว เนี่ยตำบักหุ่งนี่เพิ่นน่ะซื้อมาฝากเนี่ยซื้อมานั่งกินน้ำนี่
ผู้ใดเสือ เฮ้ไอ้ก็ตกไอ้มา
โอ้
ด้วยด้วยมา
อ๋อ
ไป ไปด้วยกิน
อ๋อ
เบิร์ดก่อนพอดี
ไปไหมบ่มี
เอาบ่มี
อ้าวน่ะมันมานั่งกินดีละ
หมองนาง มันบ่มีหมอง
เอ้ย
ไม่
นาง
ว่าน่ะ
กินเขาแล้วบ่มีหมึงนาง
อันนี้อันนี้มาน้ำกันบ่
แม่บ่มีหมึง
แม่น
โอ้ติ
นางแม่ มาจากขอนแก่น
อืม อืม
มาจากสารคาม
โอ้ติโอ้
กินมาเว้ย
แม่บ่ยังไง ดังบ่นี่ลง YouTube
เอาตัวบ่เคยลงกับอ้ายติ
อืม
บ่เคย
บ่เคยมัก
มันผู้ชายปืนอ้อนจะมียิงปืนให้ออกมาลงอยู่
แซ่บบ่แซ่บบ่
แซ่บตัว เนี่ยจะใส่กระปูพร้อมนี่ ก็แซ่บตัวนี่ กระปู กินกระปูนี่
ซื้อช่องซื้อหยัง
ตัวมีโทรศัพท์อ้ายสิบ่
มีอยู่ มีอยู่
เอาในวันตัวเบิ่งช่องอ้ายงานสิฮู้เขาแห้งแล้ว
ว่าเพชรแท้
อืมไอ้ช่องปลอม มีแต่ช่องปลอม
แม่นบ่ โอ
ช่วงป้ลอมก็ได้แหละอยากยังไง
อืมช่องปลอม
อืม ช่องคนกาฬสินธุ์อรัญ ภูธาตุแร่พิมพ์ไปใน YouTube อ่ะ
ใน YouTube เป็นบ่
แม่น
ตามเอาฟิวได้
อันวันตัว
ก็ติดตามพ่อหลานบ่ เขาจะตามร้านบ่
บ่บ่ได้น้อยเก้าหมื่นกว่านะ
ไปนะ อืม
อะไรไม่เนี่ย
อืม ร้านหนึ่งก็มึงไม่แข็ง เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
ถืออยู่เดตำบกฮงบ้านเนี่ย
อืม
บ้านเท่าหาสิบเลย
อืม
ไม่บาทเถอะ
สามสิบ
สามสิบ
แบบทำไมล่ะ
อันนี้ตามยัง
แบบทำไมล่ะ
ตามธรรมดา
แปดสิบบาทหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยว
ไม่ได้เลย ไม่เพชรใช่ไหม
อืม แอนกินซอยจูบ่
ฮะ
ซอยจู
อ้ายก็ อ้ายก็ กินได้อยู่จังได
มือรุ่นเดี๋ยวซื้อมาสู้กิน
อืมเอาตัวกินเป็นอยู่บ่
มีแปล
เป็น
แอนโทรมารับเลยเด้อ
ซอยจูเหนือข้วย
เออ อืมตัวโทรมาทางไลน์อั่น
ฮะ
โทรมาทางไลน์ทาง
เอาทางเบอร์
ทางเบอร์บ่ได้แต่
ทางเบอร์ได้เด้ออ้ายบ่จักเบอร์ตัวเขียน
เอาแม่ไม่ไหวแล้ว
บ่เราบ่รู้จักเบอร์เฮาเพื่อบ่ได้รับ
อันเชียอันนั้น
เอากระรับด้วยให้ได้เป็นคอลเซ็นเตอร์จ้ะ
ไอ้อันอ้ายสิเมมไว้เดี๋ยวเดี๋ยวตอนตอนไปตัวให้อ้ายเด้อ
เนี่ย
เดี๋ยวสิเมมไว้
ด้วยด้วยเอาเบอร์ด้วย
เมมไว้เอา ถ้าพวกตัวอยู่บ้านอันอำเภอเชียงยืนเลยบ่
แมน
เคยไปบ่
อืม
ค่อยไปบ่
หึ
ไปเรียนบ้านน้องซ่อนแน่เซเว่น
อันหนองซ่อน
แมนแมน
แมนมัน
มีเซ
ไม่เป็นบนน้องก่อน
อ๋อมีเซเว่นอยู่ติ
แมน
คน FC FC เยอะ
คน FC หลายหลายทางคุณ
อ๋อบ่
อันเห็นซุ่มนักบอลมาบ่อัน
แมน
อันซุ่มอันเสือเหลืองๆน่ะไหม
ไอ้บายเฟิร์สไปหน่อย
อืมไอ้ เอาเด้อนั่งนะเอานั่งเดี๋ยวเขาสิว่าเขาหลบกล่องอีกละ เออต้องกินหนา เซเว่นบ้านหนองซ่อนวะติ
แมนอำเภอเชียงยืนอ่ะ
แม่
อำเภอเชียงยืนบ้านหนองซ่อนไปทางใดวะทาง
มันเอาซ่อนนี้ไปทางหัวนาค่ำนี่
นี่นี่ไปทางนี่บ้านหัวนาค
เออไปทางนี่
หัวนาคำ
เส้นตรง
โอ้
แล้วก็เห็นเลย
บ้านหนองซ่อนวะติ
แม่
บ่แม่นบ้านอันนั้นบ่เนาะบ่แม่นอันหม้องที่เขาเจ้าอัน
แมน
มีวัสดุก่อสร้างน่ะบ่
ฮะ
ทางบ้าน
ทางบ้าน
อันนั้นบ้านฉี
ทางบ้านชีดาสีดาบ่
ไปทางนั่นล่ะ บ้านสีดาแมนแมนแล้วก็ตรงไปทางบ้านโพดมืออื่น
มันสีดาแมนแมน
อืม
ไปเด้อเซเว่น
เออ
ไปเดอเซเว่น
เออ
FC เยอะในทางนั้น
อืม
ทางอยู่ ไอ้ บ่ค่อยได้ไปทางปานใด
ซึ่งมันอายเขาเขาตั้งแต่
มีแต่ขี่ไก่ ไอ้ไอ้มีแต่ขี่ไก่ไปทางขอนแก่นเลยขึ้นไปขอนแก่น
เออนั่นล่ะจอดเนี่ย
เอากลับไปทางนั่นตี
อืม
จอดเนี่ยเด้อบรรลุน
เออ
เสียบ่เด้อ บ่ยังเดี๋ยวบ่อยากกินบ่ยังอิ่มหรอก
เอออิ่มแล้ว
<laughs>
กินก๋วยเตี๋ยวมา ซื้อมาหายอย่างดีดิ
อืมอืมอืม
ร้อยหนึ่งเลยแหละแน่
อ่า
หน่อยหนึง
ร้อยหนึ่งน่ะอ่ะตัวใดตัวใดตัวลำหุ่งบ่
แมน แมนเพราะมันเป็นปูทะเลสด
อ๋อ ผู้ชายคนหนึ่งเขามานอนอยู่อูนี่เขามักผู้สาวอยู่แต่ว่าเขาไปแล้ว ซื้อเหรียญ เขาซื้ออ้อย
ฮะ
โอ้ยทางไหนเนาะบัดนี้
อ่อยทางไหน อ่อยทางไหน ในอันเอาลงติ๊กต็อกเมื่อไหร่จ้ะจะไปรีบโพส
เรื่องว่าระบ่มี
อืมเขาบ่มี TikTok ไง
ไอ้บอกว่าดูยังซับสองเลย
ไอ้บ่ได้เฮ็ด TikTok
โอ้ ลักรถปะเขาขั้นนี้
อย่าไปคนดัก
ในอันอันนี้เขาเรียกว่ารถอินโดบ่
ฮะ
รถอีหยังแต่งเต
รถธรรมดา
อินโดบ่ได้อัน
รถธรรมชาติ
ไม่ใช่จ้ะ
รถธรรมชาติ
อุ้ยขับหลีดว่ะ
นึกว่ามามื้อนี้สิบ่พอเลยเด้เนี่ย
อืม
อยู่เฮียนทุกวันบ่
อยู่วะ ไอ้อยู่ซุมื้อน่ะ
อยู่ทุกมื้อ
อืม FC ก็มาหลายเลยแต่ละมื้ออืม
เอาอยากดัง
มาจนรำคาญพุ่นตินายอัน
คนดังเนาะ
อยากอ่างโอ้
บางเที่ยอ้ายก็อ้ายก็ต้องบางเที่ยอ้ายก็ออกไปข้างนอกก็มีอ้ายก็อยู่เรือน
ได้อ่านถ้าบ่มีคนซื้อของมาฝากนี่ให้เขามาบ่
ฮะ
เออสูคือบ่ซื้อมันเกี่ยวมาให้เราเนี่ย ว่าสิซื้ออยู่
ซื้อหยังโลดบ่มีก็บ่เป็นหยัง
มีเงินสิบบาทเอาอยู่
ซื้อหยังโลด
ได้อ่านกินเบียร์บ่
บ่
บ่กินเหล้าติ
กินเหล้าเหล้าขาว
บ่ อ้ายบ่กินหรอกบ่กินเบียร์
แล้วมันซื้อมาสู้กินตัวว่าหั่นนี่
อืม
ในอันขนมอันห่อใหญ่กินได้บ่น่ะในเฮีย
ฮะ
ขนมแหม่
ขนมอิหยัง
กินได้บ่ห่อใหญ่ๆน่ะ
โอ้ยเอามันทันได้เปิดอยู่ เอา
ไปไม่แอบก็ว่าผมมันสิหมดอายุเลยน่ะ
ว่าหน่อยฮะ
มันหมดอายุได้
มันสิเบิดอายุเดะนะ
ห่อเขาไว้ดู
หมด หมดอายุได้ยัง
แม่น
อืม
แกะมือนี้เลยบ่ แกะได้เลยได้บ่
ฮะ
ขอในห่อหนึ่ง
ได้ตัว
อีหลีวะนี่ อีหลีบ่เนี่ย
ขนมขนม FC เอามาฝากอ้ายเออ
นั่นล่ะขอได้บ่ห่อหนึ่ง
ได้
ได้ป้าแต๋วเข้าไปเอาไป
เดี๋ยวเดี๋ยวมาแกะให้พี่เลย
เออ
เดี๋ยวมื้อรุ่นซื้อมาฝากหลายๆเลยขนม
เดี๋ยวมันจะซื้อซอยจู
ของโปรดอันในอันเป็นเอียง
ฮะ
ของโปรดนายอันไหม
ของปวดได้นะ ของปวดได้นะ
แม่ม
อ้ายมักที่สุดอ้ายมักที่สุดก็คือ
ไอ้มาโต
ไปมา
ขอซื้อตัว
คือไผก่อน
ขนม ขนมไอ้ขนมเค้กมาให้พี่
ขนมเค้กไหมพี่
ขนมเค้กขนมเค้ก
อ๋อขนมเค้ก
ขนมเค้กอะไร
ขนมเค้กในเซเว่นไหนบอก
อ้าว ขนมเค้ก
นายอันเกิดวันไหน
ฮะ
สิซื้อเค้กมาฝากซื้อเค้กมาให้
แล้ว ยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดสิงหา
ยูเอสสิงหาเฮ้ยกูก็ยี่สิบยี่สิบ
อ่า
เอาลงติ๊กต็อกบ่ดิ
ก็ยังมาแล้วบ่มีเอาติ
เมื่อมันบ่มี อืม
เขาบอกร้านเราเลย
มีแต่ YouTube ในอันทายเสร็จเอาลงเลยบอก ตัดต่อคลิปบ่
อ้ายก็สิเอาลงเฮ็ดท่าเฮ็ดอ้ายก็ลงเลยแหล้ว
อืมถ้าเทียดัง
คืออิหยังก่อ
ปกติ
เดี๋ยวสิไปแช่ให้เด้อ
อันเอียงก่อนซื้ออัน
อันคนที่
อันคุณกาฬสินธุ์
อืม
อันคนอหย่างก่อให้อัน
คนกาฬสินธุ์อรัญ ภูธาตุแร่
อ๋อ
อ๋อ
ลองพิมพ์เลย
เอาสู้
บ่เห็นช่องพี่เดี๋ยวนี้
พิมพ์น่ะ ได้อันพิมพ์บ่ให้แน่นี่
พิมพ์ไปเลยสิเด้งมาเอง
เขาพิมพ์บ่ออกเขาปึก
โอ้
อันเอียงก่อน
จะได้เดี๋ยววะ
นายอันเนาะ นายอันเอียงก่อ
คนกาฬสินธุ์
โอ้ยยะถามคนกาฬสินธุ์พูดท่าแรก
เออคนกาฬสินธุ์อรัญ ภูธาตุแร่ เห็นบ่
นี่เป็นบอได้อ่าน
แม่นบอก
อันไหนนายอัน
ภูธาตุแร่
เรามองเห็นบ่เลย อันไหนจังแมนช่องจริง
งานนี่นี่นี่ตัวเทิงชุดสุดท้ายนี่
อันใดสุ
อันแรกเลย
อืม
อันแรก
ติดตามติดตาม
บอนี่มันที่ใน YouTube
เลยว่าเขาติดตามเพจปลอมมาตัว
อ๋อ เออ แสดงว่าเมื่อนั้นทักเพจปลอมไป
เออ พวกตัวก็เห็นได้ว่าไอ้เห็นได้
ในอ่านเมืองให้แน่นี่ในเฟซแมนอันใดช่องจริง
พวกตัวเห็นได้
เอาเลย
พวกตัวคือหัวจักไอ้ได้เห็นได้อยู่ในไสที่
ของมึงเหรอ
ใน TikTok
แรก
เปิดเอาให้มึงอันใด
เห็นใน TikTok
โอ้บ่
เนี่ย
แม่น
อืม
ในเฟซ
แม่เปกับมี่เป็นบอก
เล่นเฟซบ่
เฟซก็มีอยู่
แม่นใดนี่โอเค เห็นอยู่ในปกติ๊กต็อกนี่
ดูแซ่บบ่
เฟรด
อ๋อ
อยู่กันนะ
อืม
แต่ว่า
นึกต่อข้างเฟซอืม
แม่นเล่นบ่เล่นเฟซบ่
อ้ายก็เล่น เล่นเฟซอยู่
แซ่บบ่นายอ่านแซ่บบ่
เสียบ
เดี๋ยวมาดูซื้อมาได้หลายเลย
ซื้ออีกว่านี่ ไม่ไรจ้ะ
เสียบอยู่ อืม <laughs> ผู้หญิงรวมกลุ่มกันวันนี้ <laughs>
เสียสีเดียวไปหมดเลยบัดนี้
อืม
นายอ่านไปเอาขนมมากินแน่
ได้อ่าน
ได้
ได้โอเค
กินดีเรนมาเนี่ย
แม่นอีหลี
กิน
เดี๋ยวได้เอาไปให้
โอ้ในอันคือ
เห็นใดวะ
ฮะ
อืม
น้องไอ้ก็อยากให้ผู้ตัวได้กิน บ่ได้ว่าได้เหรอ ขนม
เนาะสองสอง เอามา
ป้า
ป้า
ด
ว้า
โชว์กล่องแน่ได้อันโชว์กล่องแน่
ว ว้าว ขึ้นนะ
หมดแล้วบาทคือขนมอย่างได้อัน
ขนมวันนี้เป็นขนมข้าวเกรียบหลอด ข้าวเกรียบหลอด งอเง FC มาฝากครับ ขอบคุณเพื่อนหลายๆครับผม บัท่านปอกกินนักเดียเพิ่งจะปอกกินเนี่ยเอาแบ่งสาวๆนะ FC กิน
เฮ้ย
ที่มาถือค่ะ
ยูวิน
เอาเอาเอา แจกไปคละซอเอาละจะให้
ปมมือปมมือ
FC เปิดดาวเดี๋ยวพี่จับ
บอกมือ
FC เปิดพี่จะจับเองเออเออ
ยูวินค่ะ มันเป็นแบบไหนได้อันโอ้ยโอ้ย
แกะข้างใน
อืม
นี่ไง
เยอะบ่
เป็นซองแบบนี้
นี่ เอามาห่อเดียวกันได้อันกิน
เนี่ย เนี่ย
มื้อนี่
เออ
ห่อเดียวพ่อบ่เอาอะไรดอกไปจะกินไม่อยากกินไม่อยากกิน
นะคะ
ฮะ ห่อเดียวป่ะ
แมน
เอาครับผม
เอาค่ะ
อืมเอา
ได้อยู่ ตรงไอ้ในเวลาเลย เดี๋ยวได้
ผมเอ้ยดื้อเอ้ย
บอกในร้านเราบอกได้อัน
กันไกล
ฮะ
ว่าแม่นเบิดอายุแล้วสิ
เดี๋ยวท่านเหมือน
บอกตรงไอ้ในร้าน
นั่นกินได้เยอะเสียเหมือนกันนะ
ใส่ซิมแน่ดูซิมแน่แสบบ่
ได้ป่ะ ฮะ
ให้ให้พี่ซิมเอา
แต่เยอะอยู่
อืมอร่อยอร่อย
อืม
ไม่กินนะ
โอ้ย
โอ้ยหัว
พี่วินพี่วิน
ว่าอันเขาเป็นคนสน
อืม กินรวดน้ำกินรวด
เดี๋ยวมือรุ่นซื้อของฝากมาให้หลายๆเด้อ
เออ
มื้อนี้บ่รู้ว่าสิอยู่
เออ
ไม่กล่องอ่ะมันแปะ
ดูทำมาแปะ
หกเก่า ไม่ถือคือไม่อ่าน บัวเขาจะว่าเขาสนุก
เฮ็ด
มันออกรสชาตินี้เลยน้อง
รสชาติเน่าบ่
รสชาติ <laughs> พอกินวะ มัน
บ่ค่อย
มันสิสู่ขนมเกี๊ยวกุ้งนี่ได้ปะเกี๊ยวกุ้งนี่ก็เสียบ
บ่มันหัวกุ้ง
อันนั้นแซ่บดิน่ะ
อืมว่า
ไม่อ่านกินแต่พริกคือมึงเนี่ยแหละ
เนาะ
เดี๋ยวเว้ยกระเบิงค่ะ
กินเลย
มาพริก
ฮะ
กินมาพริกให้เบิงเนี่ย
อืมเอามากิน
อยู่นี่มีแอนเค้กบอกว่ามีอยู่ไหมเนาะ
มึงเสียเราสิ
งานมันเกิดได้ตัวตั้งไอ้บริจัดทักเดียวหรอก
มือเดียว
ก็ว่าตัวต้องซื้อมาฝาก
เนาะจับเดียว
โอเคมึงเฮียไหมเด้อวันพีนึงถึงหา
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ด
อืม
หนึ่งมัน เออกำพ่อพี่ป่ะ
เออหนึ่งมันจะใส่วะ
แบ่งกัน เลี้ยงกลับ
แต่กันหนึ่งว่ะ
ได้อ่านคนที่เฉาะ
ไม่ได้ใหม่
เสือเลี้ยงเฉาะ
แม่อ่านมีแฟนไป
ยัง
ตรวจปะ
โสด
โปรดโปรดกรีมให้รีบนะคะ
มันจะจีบมาจีบ
เอ๊ะอันดังเพราะเอียง ดังเพราะเอียง
เอ้ย ขนมห่อใหญ่แกะแล้วแกะสู้กินนี่
เอาเลยแกเลยครับ
ฮะเจ้าห่อเขามากินเขาบ่
กินแล้ว ปิ้งไก่เรือปะ
เหลืออยู่ เขาเจ้ากินหรือบ่กับข้าวเจ้า
กินแล้วแซ่บดี
ข้าวหน้าหมูกรอบ
อยากกินขนมขอนั่งเลย
กินลูกชิ้นบอลแล้วอ่ะ
บ่
ได้พังก่อน
ฮะ
ขนาดพูด
อันนี้กันนะ
ได้อ่านผู้ใด
ไม่ได้
ฮะ
ไม่ได้คนนี้กระดังเนี่ย
เดี๋ยว
บ่แม่นดอกนั่งไทยกินเขา
อืมกิน
เจ้าเฮ็ดของเขาหน้าไม่กินเนี่ย
มีไม่กินน้
กินต่อไปกินต่อไป
กินแล้ว
มาตะวันใดคือมีแต่คนงามแต่
ำบ้านสารคามจ้ะ
บ้าน
บ้านสารคาม
บ้านน้องโซ่จ้าบ้านคิดบ้านสีดา
ถ้าชิ้นยืดไหมจ๊ะ
อืม
กินบ่
บ้านหนองซอนหมดดิ
จ้ะ บรรยากาศคือดีใช่ปะ
เนาะ
ฝนลม อันนี้อันอันนี้ไม่เป็นต้นบักกอกป่ะจ๊ะ
เอาไปเอาไป ได้อ่าน อะไรเป็นต้นประกอบว่ะ
มีอันต้นบกกวางไง
เอ้ยนั่นมาต้นหนึ่ง ปล่อยหมูมากต้นนี้ ต้นนิ้ว
ต้นบักกรอกบักกรอก พวกตัวกัน ขี่รถมา ออกมามุดตัวว่าพ่ออันนี้สิ
ฮะ
มุดตัวว่าพ่อด้านบันหัวนะครับบ่
บอบ่มี
ตำรวจด้านตักด้าน
เป็นจับบ่เป็นจับบ่
อ๋อ อ๋อสิ
เป็นจับบ่
มัน ไอเข้าประตูได้ดอกแต่ว่าไอ้ย่านนะย่านมันตรวจมุดตัวไหม ตำรวจเขาดักอยู่
เห็นบางทีมันมีรถแน่หมู
ตำรวจเขาดักอยู่ด้าน
คำคม
ทางบ้านหัวค่ำ
คมอีกแล้ว FC ขอคำคมอีกแล้วตึงแน่คำคมอีก
หรือผู้ใด
อ่า
ไล่สุดเลยเนี่ย
จีบจีบสาวน่ะต้องจีบเยอะๆแต่ถ้าจีบแค่คนเดียวน่ะ
เออ มันผิดบัง
มันก็ต้อง ให้อิ่มใจละเออ
เฉียบเฉียบเฉียบกันเลย
คมคมๆเลย
คมครับ
เออ โอ้ยว้าเรานุ่งกางเกงคน กะแต่กางเกง คนมีคันคนคนมักคนหยังกันแตะจับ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 ได้ตัวนี้รู้จักก็ได้ว่ามีความรักกัน
บ่มีโซน
เออพูดแล้ว
มาด้วยแต่มันเดี๋ยวสิเลี้ยงดอกสิพาขึ้นรถเก๋งไปไปกินข้าวอยู่
ได้รถเก่งนี่แต่กินทำแต่
หาดดอกเบี้ย รถเก๋งไอ้จอดแถวๆนี้แหละ
อืมครับครับ
คือว่าเห็นไหมอ่ะ
เดี๋ยวสิพาขึ้นรถเก๋งไอ้ไอ้
กันตีเลยบ่เห็นตี
ไอ้สิเลี้ยงเด้อ
ในอ่านข่าวเป็นบ่
อย่าง
ขับเป็นแล้วเนาะ
ครับเป็นเห็นออกคลิปอยู่
บ่เคยเห็นดอก
โต
แล้วหัวได้หา
อุ้ย
โต เอาเขาขับเป็นอีหลี ไอ้เอาสิเขาสิเลี้ยงกับตัวมาเด้
อย่างอีหยัง
อืม